อีกหนึ่งเรื่องราวดีๆ ที่ทำให้อมยิ้มได้เหมือนกัน
ค่ะ
นะคะ เรื่องของการปลูกผักเป็นยังไงบ้างคะสำหรับเรื่องนี้
ใช่แล้วค่ะหนึ่งปีผ่านไปแล้วนะคะสำหรับสวนผักกลางเมืองพิษณุโลกค่ะเขาบอกว่ายังยืนหยัดสู้กับโควิด สิบเก้า ที่ระบาดในระลอกที่สามได้อยู่นะคะโดยชาวบ้านเนี่ยสามารถได้ทั้งเก็บกินลดค่าใช้จ่ายแล้วก็สามารถนำไปขายได้อีกด้วยค่ะ หนึ่งปีผ่านไปแล้วนะคะสำหรับสวนผักกลางเมืองพิษณุโลกสู้พิษเศรษฐกิจผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะคะในวันนี้ค่ะพืชผักสวนครัวนะคะที่ชาวบ้านชุมชนประสงค์ประสาทเก้าครอบครัวถนนพระองค์ดำอำเภอเมืองพิษณุโลกได้ปรับสภาพดินที่รกร้างว่างเปล่านะคะขอใช้พื้นที่จากเอกชนผู้ใจดีค่ะเนื้อที่ประมาณหนึ่งไร่เศษนำมาปลูกพืชผักสวนครัวนะคะสารพัดชนิดเลยที่เป็นพืชระยะสั้นแล้วก็ไม่ใช้สารเคมีนะคะปลูกเพื่อเลี้ยงชีพหลังจากที่งานหลักเนี่ยได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ปรากฏว่าหนึ่งปีผ่านไปค่ะผลผลิตงอกงามนะคะเต็มพื้นที่มีกินมีขายและที่สำคัญแบ่งปันให้กับเพื่อนบ้านช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในครอบครัวลงไปได้มากนะคะสภาพดินที่ตั้งอยู่บริเวณถนนพระองค์ดำเนี่ยอยู่กลุ่มกลางระหว่างวัดใหม่อภัยรามและสี่แยกบ้านแขกเป็นที่ดินที่มีทำเลทองกลางใจเมืองเลยนะคะและก็เดิมเนี่ยเป็นที่ปกคลุมไปด้วยวัชพืชชาวบ้านในละแวกนี้ค่ะก็ได้ช่วยกันมาปรับทางปรับสภาพนะคะปลูกพืชผักสวนครัวหลากหลายชนิดในวันนี้นะคะก็สามารถเก็บไปขายได้เป็นพืชระยะสั้นไม่ว่าจะเป็นพริกผักชีนะคะผักบุ้งกวางตุ้งคะน้ากะเพราโหระพานะคะออกขายที่ตลาดได้ทุกวันที่เหลือนะคะก็สามารถนำมาแบ่งปันแจกให้กับผู้คนในละแวกนี้นะคะนำไปประกอบอาหารในครัวเรือนอีกด้วยแล้วก็นอกจากนี้นะคะยังมีกล้วยน้ำว้าแล้วก็มะละกอเวลาหนึ่งปีผ่านไปค่ะก็ได้ยืนต้นใหญ่นะคะออกผลผลิตให้เก็บทั้งเครือกล้วยใบตองแล้วก็มะละกอนำไปขายอีกด้วยค่ะ
ที่เห็นยืนรดน้ำอยู่นั้นนะคะก็คุณสมพิษพันธ์ไทยอายุ ห้าสิบสาม ปีค่ะ คุณคนนี้เขาเป็นอดีตลูกจ้างโรงพิมพ์ไทยแลนด์การพิมพ์ค่ะ เขาบอกว่าช่วงปีที่แล้วนี้หลังจากโควิดเริ่มระบาด ก็การเป็นลูกจ้างโรงพิมพ์เนี่ยได้ค่าจ้างวันละ สองร้อย บาท แต่ว่าโรงพิมพ์ได้รับผลกระทบมากแทบไม่มีลูกค้าเลยค่ะ คุณสมพิษเองก็ไม่มีรายได้ กระทั่งเฮียชัยเจ้าของที่ดินเขาโทรมาบอกให้กับชาวบ้านนะคะว่าสามารถมาใช้ประโยชน์ที่ดินได้ ก็เลยเริ่มมาปลูกผักพืชผักสวนครัวต้นทุนต่ำในละแวกนี้แบบว่าแบบปลูกกันเองไม่ใช้สารเคมีเลยนะคะ แล้วก็เก็บออกมาไปขายได้ด้วยนะคะ ได้บ้างมากบ้างน้อยบ้างสลับกันไปในแต่ละวันค่ะ จนเดือนเมษายน สองพั พันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาเร็วๆนี้โควิดมาอีกรอบนึง
ค่ะ
ชาวบ้านในชุมชนแล้วก็ตนเองก็ยังคงใช้ประโยชน์จากแปลงผักสวนครัวได้อย่างต่อเนื่องได้เก็บขายเก็บกินทุกวันค่ะมีเหลือก็แบ่งปันให้กับเพื่อนบ้านในระแวกนี้คุณสมพิษเองนะคะก็ไปประกอบอาชีพใหม่เลยนะคะเนื่องจากว่าโรงพิมพ์ไม่มีงานให้ทำ
ค่ะ
ตอนช่วงกลางวันเนี่ยคุณสมพิษเขาก็ไปรับจ้างดูแลผู้สูงอายุแต่เช้ากับเย็นนี่แหละค่ะก็จะมาแปลงผักแห่งนี้มาดูแลรดน้ำพรวนดินเก็บผลผลิตแปลงผักสวนครัวเพื่อจำหน่ายเหนื่อยหน่อยแต่ก็มีความสุขแล้วก็เป็นอาชีพเสริมที่ช่วยแบ่งเบาภาระครอบครัวได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
ค่ะ สำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะเป็นของเฮียชัยค่ะหรือนายทะนันชัยนะคะวสุธรรมธีรกุลอายุหกสิบปีเศษค่ะภูมิลำเนานะคะอยู่ที่กรุงเทพมหานครประกอบอาชีพค้าขายทั่วไปค่ะแล้วก็ได้ซื้อที่ดินแปลงนี้นะคะมาได้ประมาณห้าปีกว่าแล้วค่ะเนื้อที่ประมาณห้างานด้วยกันราคาประเมินนะคะอยู่ที่ยี่สิบล้านบาทเป็นการลงทุนทางธุรกิจที่ดินนะคะที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้มาปลูกกล้วยทิ้งไว้บ้างแต่ว่าช่วงโควิด
แล้วก็ ค่ะ
สิบเก้า ระบาดตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะเห็นว่าทุกคนเนี่ยได้รับผลกระทบกันหมดเลยเขาก็เลยบอกว่าให้ชาวบ้านละแวกนั้นนะคะมาทำประโยชน์มาปลูกพืชผักจากที่ดินของเขาจะได้มีผักไว้บริโภคในครัวเรือนที่เหลือก็ให้นำไปจำหน่ายเพื่อสร้างรายได้อีกด้วยค่ะ
นี่แหละค่ะชีวิตเปลี่ยนเลยนะคะคุณสมพิษนะคะจากแปลงปลูกผักเล็กๆสร้างความสุขได้มากเลยทีเดียวสุขไม่ได้วัดจากตัวเงินนะ
ใช่แล้วค่ะ
สุขจากเนี่ยแหละค่ะที่กินดีมีกินมีใช้มีแบ่งปันนะคะเป็นตัวอย่างดีๆค่ะที่สร้างรอยยิ้มกันได้นะคะ
ค่ะ